สวัสดีครับ มาพอกันคือเก่าครับกับช่องซื้อขายที่ดินกับลุงอืดอาดหัวล้านสื่อกลางสำหรับผู้ที่อยากซื้อที่ดิน และกับผู้ที่อยากขายที่ดินเข้ามาช่องนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับ มื้อนี้ ผมสิมาเพิ่งผมสิพามาเบิ่งที่ดินแปลงงามๆอีกแปลงหนึ่งครับ งามจังไดครับ หนึ่งงามดินดีครับเป็นดินทรายเม็ดใหญ่ๆเป็นดินดงครับปลูกไม้ ปลูกไม้ผลมายืนต้นปลูกผักปลูกหญ้านี่งามครับ นี่คืองามที่หนึ่ง งามที่สองคือ เขามาแล้วบ่ต้องลงทุนหยังเขามีรายได้เลย เพราะว่า แปลงนี้ประมาณ แปลงนี้เพิ่นปลูกปาล์มมาแล้ว เก็บหน่วยได้แล้วเก็บหน่วยได้หลายปีแล้ว แล้วก็ยังเก็บได้อีกหลายปี แล้วก็อย่างที่สามครับ อยู่ในเขตคลองชลประทาน อยากได้น้ำ ก็ง่าย เพราะว่าคลองอยู่เทิงแปลงของเฮาอยู่ใต้ อย่างที่สี่ครับ ดีอย่างที่สี่ก็คืออยู่ใกล้เมือง ไกลจากทางลาดยางเส้น สกลอุดรก็แค่กิโลเดียวครับ หรือสิไปพนานิคม ก็แค่ประมาณสองกิโล แต่ข้อเสียก็มีคือกันครับข้อเสียมีอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือทางเข้ามาแปลงเฮานี่ยังบ่ดีประมาณร้อยกว่าเมตรนี่ ยังเป็นทางขี้ดินอยู่ยังบ่เป็นทางลูกรัง ข้อเสียข้อที่สองก็คือยังบ่มีไฟฟ้าครับ ไฟฟ้านี่ อยู่ประมาณ สี่ห้าร้อยเมตร นี่คือข้อเสียครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปไปเบิ่งแปลงกันเลยครับ ที่ดินแปลงนี้พื้นที่แปดไร่ กับอีกเก้าสิบสามตารางวาครับ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอ โฉนดพร้อมโอนครับบ่ติดจำนองบ่ติดจำนำ พื้นที่สิมีสามโซน โซนเทิงนี่สิเป็นสวนมันครับประมาณ ไร่หนึ่งหรือบ่ถึงไร่ กับโซนที่สองเป็น สวนปาล์มครับประมาณสองร้อยกว่าต้น โซนที่สามก็เป็นทงนา อันนี้คือเป็นโซนเทิงครับ สวนมันนี่ เป็นแปลงเฮาสิขายครับ แล้วก็ทางซ้ายมือนี้ ต้นไม้ใหญ่ๆนี่คือเป็นของเจ้าอื่นครับของแปลงขาเคียง เป็นไม้สักไม้กุงไม้สาด เป็นป่านี่คือแปลงขาเคียงครับ อันนี้คือแนวเขตทางด้านทิศตะวันออกครับนี่ เสาหัวนี่เลย ตรงไปพุ่นเลย ข้างขวามือนี่คือเป็นแปลงข้างเคียง แปลงข้างเคียงเป็นที่ว่างแปลงนี้สี่ไร่เพิ่นที่ขายคือกัน แปลงซ้ายมือก็คือแปลงของเฮาครับนี่ ต้นม่วงต้นพร้าวต้นกล้วยนะ นี่ก็ไม่น่าเขตอีกด้านหนึ่งครับทางด้านทิศตะวัน ตกเฉียงใต้ครับ อยู่ในเงาไม้ครับลักษณะมัน แต่ทางนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์ แต่บ่มีไผมาเที่ยวครับ นี่เป็นป่าหกอยู่ แนวเขตก็คือ แนวเขตก็คือมองนี่แหละครับ มองป่าที่เป็นแปลนนี่เป็นสวนมันนี่คือเป็นของเฮา มีต้นไม้กับบ่หลายต้นสองสามต้นนี่ ส่วนที่เป็นป่าทางซ้ายมือนี่ก็คือเป็นแปลงขาเคียงครับ ด้านทางหน้าด้านเครื่องนี่กว้างประมาณ แปดสิบเมตรครับนี่ ความกว้างมัน ความกว้างแปดสิบเมตร นี่เป็นแนวเขตทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับเอ้ย นี่เป็นแนวเขตทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ต้นคอนี่เลยเป็นแนวเขตนี่ ต้นคอใหญ่ๆนี่เลยครับ ตรงไปพุ่น ตรงไปทางด้านทิศตะวันออก กว้างประมาณแปดสิบเมตรครับด้านนี้ ทางขวามือเป็นต้นไม้สักนี่เป็นของแปลงขางเคียงครับบ่แม่นของเฮา ทางซ้ายมือคือเป็นของเฮาครับ ทางด้านนี้ก็ตรงลงไปใต้พุ่นเลย นี่ก็เป็นแนวเขตอีกด้านหนึ่งครับ ทางด้านทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือครับ นี่ละ ต้นยูคาตรงขึ้นไปเลย ขวามือเป็นแปลงขางเคียงยังเป็นป่าครับ เป็นป่าผักกูด ป่า ต้นอย่างก็ต้นสะแบง ต้นสะแบงต้นบาก ทางซ้ายมือนี่เป็นไร่นาครับประมาณสองไร่เป็นของเฮาครับนี่ ด้านทางทิศเหนือติดกับร่องน้ำ ร่องน้ำสิใส่น้ำก็ได้หรือเป็นหม่องระบายน้ำก็ได้ครับนี่ เป็นร่องน้ำยาวลงไปลง หนองทมเลย หรือเขาอยากใส่ น้ำเพื่อการเกษตร ก็ได้ครับนี่ นี่ เขาเจ้าเห็นหน้าปังสูบน้ำจากร่องน้ำนี่แหละขึ้นไปใส่ ร่องน้ำนี่เป็นร่องระบายน้ำครับมาจากปู้ละจากหนองมุย ระบายลงไปหนอง ระบายลงไปหนองทม ร่องระบายน้ำทิม แต่ว่าเฮาใส่ประโยชน์ได้ครับ เป็นร่องระบายน้ำ จากหนองหนึ่งไปหาหนองหนึ่ง แต่เฮาพอดีได้ผลประโยชน์ครับร่องนี้บ่แห้งครับยามแล้งก็บ่แห้ง ด้านทางใต้ก็สินากว้างก็ประมาณ ประมาณเก้าสิบเมตรครับนี่ นากว้างด้านใต้ นี่ก็เป็นแนวเขตอีกด้านหนึ่งครับ ด้านตะวันออกเฉียงเหนือ นี่ก็ติดร่องน้ำ ร่องน้ำก็กว้างประมาณสัก สามเมตรหรือสี่เมตรครับ มีน้ำตลอดปีครับตัวนี้ แปลงคนละฝากคลองเขาจะเห็นหน้าปัง ทางใต้ลงไปก็มีน้ำตลอดเลยครับ น้ำบ่แห้ง นี่ก็เป็นเขตแดนทางด้าน ทิศตะวันออกครับต้นยูคานี่เลย ตรงไปเทิงไปเลย ทางขวามือก็เป็นไร่นาของเฮาเป็นแปลงของเฮาครับนี่ ทางซ้ายมือก็เป็นแปลงข้างเคียงที่โล่ง อันนี้มีกอไผ่อยู่หิมสะกอหนึ่ง มาเบิ่งพื้นที่ในแปลงกันครับ โซนทางใต้นี่ สิประมาณสองไร่ครับ เป็นไร่นา ไร่นาเป็นลุ่มๆครับนี่แต่ว่าน้ำบ่ท่วม เบิ่งตะเฟืองก็ว่ามันเขางามอยู่เด้อครับนี่ หน้าลุ่ม มาเบิ่งโซนที่สองครับเป็นโซนกลาง โซนกลางนี้มีต้นปาล์มประมาณสองร้อยกว่าต้นครับ ปลูกได้หลายปีแล้วพร้อมเก็บแล้วครับ เป็นเก็บหลายปีแล้ว เป็นหน่วยแล้วครับเป็นบ่นี้ ต้นก็ยังบ่สูงแต่ว่าเป็นหน่วยแล้วได้เก็บผลผลิตแล้ว นี่เขามาเบิ่งหมากปาล์มครับ ดกครับเป็นเรื่อยๆเลย เพราะว่า บริเวณนี้มันเป็นดินดีแล้วก็เป็นดินซุ่มๆครับ เป็นดินทรายดีดินทรายดงทรายเม็ดใหญ่ ก็เลยเป็นตลอดหมากปาล์มเฮานะ เป็นอ้อมต้นเลยครับนี่ ดก ดกดกสามารถเก็บได้ตลอดปีเลย ครับต้นน้อยๆเตี้ยๆก็เป็นแล้วนะ อ้อมต้นเลย ที่ดินแบบนี้ ราคานี่ ผมว่าอยากหายากอยู่ครับเพราะว่าเขาเข้ามาครับมีรายได้เลย ขายปาล์มได้เลย สุดยอดสุดยอดครับเนี่ย นะครับเบื้องต้นนี่ก็ ต้นเตี้ยๆครับ เป็นหน่วยอยู่ต่ำๆ จ่อหน่วยอยู่ประมาณเพียงเอื้อกนี่แหละครับนี่ ยังมีโอกาสเก็บได้หลายปี นะ สองร้อยกว่าต้น แต่ละงวดก็ ตกไปหลายบาทครับเก็บแต่ละเทื่อ ว่ามันแค่มองโยมองเศร้าครับ มองมีรายได้ มองนี้มาเฮ็ด เบิ่งกันชัดๆครับ นะเป็นหน่วยตลอดเลยครับ หน่วยอ้อมต้นเลย สงบลมเลื่อน เหมาะสำหรับที่มาเฮ็ดหมองพักผ่อนหมองตากอากาศครับ ลมเลื่อนดี แต่ว่าก็บ่ไกลจากหมู่บ้านครับ มีคนมาอยู่ประจำแล้ว ห่างจากทางลาดยางถนนเส้นสองสอง สกลอุดรก็ประมาณกิโลเดียว ไปง่ายมาง่าย เสียอย่างเดียวคือทางเขามาจากนี้ จากนี้เขามาประมาณร้อยเมตร เป็นทางสาธารณะแต่ว่ายังบ่มีหินลูกรังมาลง เอามาปรับปรุงเอากับบ่ บ่กี่ตังครับ
เลยว่าซั่น
ต้นย่างบ่หรือต้นอิหยัง
เกิดขึ้นมาอยู่ที่ต้นบาก
ต้นบาก
นี่คุณต้นเมี่ยงเขานี่เลย
มื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นสิเห็นเงินแล้วนี่
ฮะ
พ่อใหญ่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้โลจักบาท
ไปขายบ้านแห่ห้าบาท
อืมโอ้ราคาดีอยู่เดี๋ยวนี้
ไปขายโรงงานก็ถึงหกบาทเจ็ดบาทเลย
เออเออเออ
ขายบ้านแห่ทำนี่ก็ได้อยุ่เงินพันกว่าบาท
อืม เก็บได้ดูอยู่บ่พ่อใหญ่
มันมาหนาวนี่นะมันบ่ได้หลายช่วงนี้
อ๋อ
ยี่สิบมื้อเก็บทีนึง
เออเออ
มันมาเข้าหนาวมันเลยบ่แก่บ่อันนั้น
ถ้ามันแก่นะมันเหลืองละดำ
มันเหลือง ยังยังบ่สุก
อืม ตัวขนาดสวนเนาะบ่บ่ได้ลงทุนหยังเนาะช่วงนี้เนาะ
บ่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 
น้ำก็บ่ได้ให้
บ่
มันสุ่มอยู่แล้วดินล่าง
มันเป็นดินค้ำอยู่แล้ว
เอออย่างดีก็ใส่ฝุ่น
มันก็เทฝุ่นแทงฝุ่น
ใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควาย
น้ำฝุ่นแกฝุ่นมาน้ำเทต้นต้นนี้ไปเฮีย
อ่า
แกป่ามีขายอยู่เลยเฮีย
เออ
เอาง่วงเฝ้า ลุกยังกระดอแล้วว่าเราเก็บขาเก็บแข้ง
ส่วนโซนโซนเครื่องนี่ก็ประมาณ ประมาณไร่หนึ่งครับนี่มันจงไว้ หมองปลูกผักปลูกหญ้า หมองเฮ็ดเฮือนนี่ บ่ได้ บ่ได้ตกแต่งหยังหลาย พร้อมสิปลูกเฮือนได้เลย เป็นจังไดครับเห็นดินงามๆแปลงนี้แล้วมักแล้วมันบ่ครับ คันมักก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเด้อ ขอย้ำที่ดินแปลงนี้แปดไร่กับเก้าสิบสามตารางวา เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอ อยู่ใกล้กับ อยู่ใกล้คลองสัมปทานครับคลองสัมปทานอยู่ทางเทิงปะนี้อยากได้น้ำเขาก็แต่งคลองลงมาเลย แต่ใกล้กับลาดยางประมาณกิโลหนึ่งใกล้กับอำเภอพนานิคมประมาณสองกิโล เพิ่นที่ขายยกแปลงครับหนึ่งล้านบาทครับ หนึ่งล้านบาทบ่แพงเลยครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อดินเปล่า เฮาบ่ได้ลงทุนหยัง ซื้อเข้ามาแล้วพร้อมสิปลูกสร้างได้พร้อมสิเฮ็ดเรือนหอพร้อมสิเฮ็ดวิมานได้ แล้วเฮาแล้วเฮายังมีรายได้เลย ว่าปาล์มก็พร้อมเก็บเก็บได้ตลอดแล้ว ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า สาม อย่าซานะครับเด้อ คำซาหรือบ่ท่านหมู่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากสวัสดีครับ